หลายคนถามว่าพี่คะช่วงนี้เศรษฐกิจตกต่ำที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกพี่แย่ไหมพี่ก็มานั่งพูดแบบนี้ได้สิเพราะว่าพี่ไม่เคยเจอภาวะแบบนี้หรือว่าพี่ไม่มีผลกระทบแต่จริงๆคือไม่จริงเลยนะคะสิ่งที่พี่โชคดีคือเจ้าหนี้ทั้งหลายเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะให้โอกาสเรา จากเดิมที่เราก็ทำตัวไม่ดีเชื่อไหมใครโทรมาเราหนีเราไม่รับโทรศัพท์เราปิดโทรศัพท์ จากนั้นเนี่ยคือพอเรารู้สึกว่าชีวิตมันไปไม่ได้แล้วไงมันต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ยอมรับความเป็นจริงหลังจากที่เรา list รายรับรายจ่ายเสร็จเรารู้ว่ารายจ่ายเราอ่ะมันไม่ครอบคลุมรายรับถูกไหมรายจ่ายเยอะมากตอนนั้นแล้วตอนนั้นนะคะก่อนเศรษฐกิจเราก็ใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายเราไม่ได้ประหยัดเลยอย่างเงี้ยค่ะรู้แน่ๆแล้วว่ารายจ่ายไม่พอเราต้องทำงานเพิ่มคือต้องหารายได้พี่ไปขายรองเท้าเปิดรถขายรองเท้าใช่ไหมคะก็ไปรับมาพอจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยวันธรรมดาตอนเช้าเนี่ยเราก็ทำงานบริษัทเพราะว่ายังมีลูกค้าโทรมาเพราะฉะนั้นตั้งแต่เช้าถึงประมาณบ่ายสอง เรากับลูกน้อง 2-3 คนก็แก๊กก็แก๊กก็คือต้องรับโทรศัพท์เสร็จแล้วจากบ่ายสามถึงประมาณ 2-3 ทุ่มขายรองเท้าขายเสร็จเราก็ได้ตังค์ได้ตังค์เสร็จก็กลับมานอนเสร็จแล้วพอตอนเช้ามาเราก็เปิดบริษัทเหมือนเดิมพอตอนบ่ายก็ไปขายของก็คือจะอยู่อย่างเงี้ยเป็นปีนะคะ ที่ไม่มีรายได้แล้วเราก็ต้องทำแล้วก็มีหลายคนถามว่าพี่อายไหมคือไม่อาย สำหรับพี่พอหลังจากที่เรากลับมาทำงานเรารู้แล้วว่าความฝันเราคืออะไรสิ่งที่พี่ต้องรับผิดชอบคือ1เคลียร์หนี้2หนี้ตัวเอง3หนี้พ่อแม่พี่ต้องผ่อนรถผ่อนบ้านเวลาที่เพื่อนไปเที่ยวเสาร์อาทิตย์เราก็ทำงานเวลาที่เพื่อนมีวันหยุดเราก็ทำงานเพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าคนหนึ่งทำงาน1เท่าแต่พี่ขยันและทำงานมากกว่าคนอื่นประมาณ 5-6 เท่าแบบนี้คือถือว่าเราจะไปเร็วกว่าซึ่งงานบางอย่างตอนนั้นบางทีมันงบนิดเดียวเขาให้โอกาสเราเข้าไปทำพี่ก็ทำและเราต้องตั้งใจทำงานอย่างดีเพื่อให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราที่พี่เคยบอกว่าโอกาสมี2อย่างก็คือเราให้โอกาสคนอื่นกับเราได้รับโอกาสจากคนอื่นพอเราได้รับโอกาสจากคนอื่นเราก็ตั้งใจทำงานเพราะว่างานราชการเนี่ยก็คือเราต้องเริ่มจากงานเล็กๆแล้วมันก็คืองานมันจะใหญ่ขึ้นได้เรื่อยๆพอเราได้หนังสือรับรองมาเราจะสามารถประมูลงานที่ใหญ่ขึ้นได้ แล้วอยากจะบอกน้องๆทุกคนนะคะว่าอย่ากลัวที่จะลุกขึ้นมาแล้วจดหนี้ทั้งหมดที่เรามี พร้อมกับรายรับ บางคนจะมาพูดว่าจะต้องทำ cash flow นู่นนั่นนี่คือเอาเป็นว่าเราอย่าไปสับสนกับมันหรือว่าคิดว่ามันทำยากสิ่งที่จะบอกคือน้องเอากระดาษมาแผ่นหนึ่งแล้วน้องก็ทำซ้ายกับขวารายรับเรามีอะไรเขียนมามันไม่ได้ยากมันไม่ได้ต้องใช้โปรแกรมอะไรรายรับมีอะไรเขียนฝั่งขวามือคือรายจ่ายรายจ่ายมีอะไรเสร็จแล้วก็รวมสองข้างสมมุติว่ารายรับมันน้อยกว่ารายจ่ายซึ่งพี่เชื่อว่าส่วนใหญ่ รายจ่ายเนี่ยจะมากกว่าถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรายอมรับแล้วว่าโอเคตอนนี้คือการใช้จ่ายของเรามันมากกว่าเงินที่เข้ามา สิ่งที่ว่าก็คือจะมีหนี้สินของเรื่องของการผ่อนรถผ่อนบ้านเรื่องบัตรเครดิต หนี้อะไรก็แล้วแต่ทั้งหลายแหละจดออกมาแล้วรายรับเรามีเท่าไหร่ถ้าเทียบกันแล้วนี่คือยังไงถ้ารายจ่ายมันก็มากกว่ารายรับก็ให้น้องหางานทำงานอะไรก็ได้ที่ก่อให้เกิดรายได้ทำไปก่อนพี่อยากให้น้องๆดูความสามารถของตัวเองก่อนว่าเราอะณวันนี้เรามีความสามารถเรื่องอะไรถ้ามีความสามารถด้านออนไลน์เราก็อาจจะทำออนไลน์ถูกไหมคะที่มันไม่ต้องลงทุนเยอะแต่ถ้าไม่มีความสามารถด้านออนไลน์เราไม่รู้เรื่องเราก็อาจจะต้องไปขายของอะไรก็แล้วแต่ที่เราถนัดพูดมาทั้งหมดเนี้ยอยากจะให้กำลังใจทุกๆคนค่ะที่ตอนนี้ประสบภาวะเศรษฐกิจไม่ว่าจะตกงานหรือว่าเงินเดือนลดลงพี่เข้าใจนะเพราะว่าพอพี่ตั้งเพจ zerotoceoby ขึ้นมาจะมีหลายๆคนที่ inbox เข้ามาหลายๆคนจะสับสนคนจะ ไม่มีที่พึ่งคือทุกคนจะวิตกกังวลว่าอนาคตจะเป็นยังไงเราจะเอาชีวิตรอดไหมสิ่งที่อยากจะแนะนำนะคะอย่าคิดคนเดียวถ้าเราคิดแล้วมันเหมือนกับถึงทางตันแล้วเราไม่รู้จะพูดกับใครไม่รู้จะปรึกษาใครอยากแนะนำให้หาเพื่อนคุยเพราะว่าไม่ต้องอายนะคะตอนนี้ทุกคนประสบปัญหาเดียวกันหรือว่าถ้าไม่รู้จะคุยกับใคร inbox เข้ามาที่เพจ zerotoceoby นะคะหรือว่าอยากจะให้พี่เอาเรื่องไหนมาพูดอยากจะปรึกษาเรื่องอะไรเราจะมาตอบให้ทุกคำถามค่ะ สิ่งสำคัญคือเราต้องสู้อะเราต้องไม่ยอมแพ้มันถึงจะผ่านมาได้ น้องๆเชื่อไหมว่าวันที่เศรษฐกิจโควิด-19 ผ่านไปใครก็แล้วแต่ที่อยู่รอดนั่นคือสุดยอดของคนค่ะ